สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นผลงานมา2คู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์ก้าวนะคะ2สูตรเลยเนาะที่ FC ถามหามาค่ะ แล้วก็แอดของบนดินแผ่นฟ้านะคะ หวยยายผาสวรรค์บรรเลงเลขค่ะ มิสเตอร์บอล ส่วนชุดเลขดับก็จะมีดับบนล่างของนนทรีนะคะ ดับภาพพื้นหลังสีแดง แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ก็เรามาดูข้อมูลชุดแรกกันก่อนนะคะ จะเป็นของแอดชนะพลค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปภาพพื้นหลังของเขา แนวทางงวดนี้ก็ให้เลข0เลข4เลข7เลข5เลข8แล้วก็เลข9นะคะ อันนี้จะเป็นเลข7ที่ชนกันเนาะ ใครที่ชื่นชอบผลงานชุดนี้ของเขาก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของแอดยุนะคะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข6เลขรองให้เลข7เจาะชุด2ตัวก็คือ45 47 46 57 56แล้วก็76นะคะ ระวังชุดเบิ้ลก็คือ66กับ77ตัวเน้นของเขาก็คือ46 56ส่วน76อันนี้คือเน้นสุดๆเลยนะคะ ส่วนชุดข้อมูล3ตัวก็จะให้457 456 576แล้วก็476ค่ะ แอดไม่เจอผลงานของเขานานมากเลยนะคะ งวดนี้เจอนะคะก็เลยนำมาแบ่งปันให้ใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของมิสเตอร์บอล อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็เข้าไปอยู่สำหรับ 5885 เลขล่างเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ชุด 3 ตัวของเขาก็จะให้ 095 195 295 185 แล้วก็ 285 นะคะ ส่วนชุดข้อมูล 2 ตัวก็จะมี 90 91 94 95 83 84 85 แล้วก็ 04 ค่ะ ตัวเน้นของเขาก็จะมีปากกาแดงขีดเส้นใต้อยู่เนาะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของ @บนดินแผ่นฟ้ากันเลยค่ะ ก็ผลงานแนวทางงวดนี้นะคะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถมาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ เห็นถามหากันมาเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ จริงๆชื่นชอบคู่ไหนยังไงนะคะ ตัวไหนก็ลองเม้นพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เนาะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันค่ะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นชุดที่เขาจับไว้ให้นะคะ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ก็สามารถนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ค่ะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของเสือตกถังพลังเงินดี แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข 6 เลขรองให้เลข 8 เจาะชุดข้อมูล2 3 ตัวค่ะ ประธานโทษ ก็จะมี 428 286 284 283 463 862 861 แล้วก็ 460 ชุดข้อมูล 2 ตัวก็จะมี 42 28 86 84 83 62 46 63 48 68 60 แล้วก็ 61 ค่ะ ระวังชุดเบิ้ลก็คือ 66 กับ 88 เนาะ แอดก็ขอบคุณของเสือตกถังพลังเงินดีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของยายผาสวรรค์บรรเลงเลข อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ คู่ท้ายบนล่าง ก็เข้าไปทางข้อมูลชุดบนแล้วก็ชุดล่างเลยเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถมาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลกันได้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมเนาะ ตัวเลขให้มาก็ค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ ก็สามารถนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณของยายผาสวรรค์บรรเลงเลขด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของมา2คู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์9 FC ท่านใดที่ตามหาอยู่นะคะ ชุดนี้เนาะ แอดเจอแล้วก็เลยนำมาแบ่งปันให้ทั้ง2สูตรเลยนะคะ ข้างบนจะเป็นผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาค่ะ ส่วนข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นผลงานแนวทางงวดนี้นะคะ ก็อย่าลืมแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เนาะ จริงๆชื่นชอบคู่ไหนยังไงก็สามารถเมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้ค่ะ แอดก็ขอบคุณของมา2คู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์9ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นข้อมูลเลขดับนะคะ ถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะ ชุดแรกก็จะเป็นในส่วนของ ดับล่างของนนทรีนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข6มา สลากออก85ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของนนทรีให้เลข8ต่อมาจะเป็นดับบนทุกหลักของนนทรี แนวทางงวดที่แล้วให้เลข9มา สลากออก757ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของนนทรีให้เลข6นะคะ แอดก็ขอบคุณของนนทรีด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นชุดดับของมะแมราศีกันย์ อันนี้จะเป็นชุดดับ10ล่างนะคะ แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข1ส่วนดับร้อยของเขาแอดยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นดับ10บนนะคะของภาพพื้นหลังสีแดง แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข1นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นชุดดับของดอรอนะคะ หรือด็อกเตอร์หวยนะคะ อันนี้จะเป็นชุดดับหน่วยล่างค่ะ แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข 5 นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ